ก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูผักคะน้ากันนะครับ คือผักคะน้านี้เราปลูกในกระถางนะ เพราะฉะนั้นพอปลูกในกระถางเนี่ยในกระมัง นะครับ ถ้าเราปลูกเยอะ นะครับทีกันขนาดนี้นะครับก็ มันก็จะต้นก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถามว่าต้นประมาณเนี้ยกินอร่อยไหมก็กินอร่อยเหมือนกันนะครับก็กินได้ดีเหมือนกัน นะครับ ก็ เนี่ยถ้าเราปลูกในกระมังมันก็จะประมาณนี้ต้นประมาณนี้นะ ก็เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะตัดเอาไปกินได้อยู่เรื่อยๆนะครับ นะแต่ถ้าอยากให้ต้น ใหญ่กว่านี้นะครับ เราก็อาจจะต้องมีการแยกต้นเพื่อที่ไปปลูกให้มันต้นใหญ่นะเดี๋ยววันนี้เราจะ ปลูก แยกให้ดูนะครับว่าถ้าแยกแล้วเนี่ยต้นจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ต้นมัน ค่อนข้างยาวนะยาวตาม การเจริญเติบโตของมัน เดี๋ยวเราเลือกต้นไปปลูกแล้วกันนะครับว่า ถ้าเราแยก ต้นไปปลูกแล้วเนี่ย มันจะ โตไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกสัก4ต้นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะลอง เนี่ย นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราปลูกต้นปลูกใน กระถางนี้ นะเราปลูกสัก2ต้นต่อกระถางก่อนอันนี้จะมีทั้งหมด4กระถางเรา8ต้นแล้วกันนะครับ เรามาดู8ต้น นะ อ๋ออันนี้ตัดหัก เนี่ยถ้ามันอยู่ในกระถางในกระมังนี้มันก็จะต้นอยู่ประมาณนี้ตลอดนะ เดี๋ยวเราลอง ดู นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราปลูกแยกหนึ่งกระถางหนึ่ง นะหนึ่ง กระมัง สองต้นแล้ว นี่เรียบร้อยนะ ถ้าเรามีพื้นที่นะครับผมมองว่า จับแยกปลูกนะแล้วก็มันจะได้ต้นที่ใหญ่นะครับ ใหญ่ นะ แยกปลูกแบบนี้ นะครับ โอเคครับนี่ครับ เดี๋ยวเรารดน้ำอีกสักนิดนึง โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้ก็ปลูกเป็น ที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยก็ มาดูที่ผมปลูกเอาไว้แล้ว แล้วก็แยกต้นไว้แล้วนะเนี่ย นะหนึ่งกระถางหนึ่งกระมังเนี่ยสองต้นดูต้นนะ เนี่ย ใหญ่มากนะถ้าเราแยกต้นมันออกมาปลูกต่างหากนะครับ ปลูกแยกกระถางแยกกระมังก็แล้วแต่นะครับเนี่ยต้นก็จะใหญ่ประมาณนี้ นะครับ ไปทดลองปลูกกันได้นะครับ ถ้ามีพื้นที่นะก็ เราก็ทำปลูก เพาะ ในกระมังเนี่ย นะแล้วถ้าเราอยากต้นใหญ่เนี่ยต้นให้โต ขนาด จะโตกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราใส่ปุ๋ยใส่ ดูการดูแล นะ ก็จะใหญ่ประมาณ ส่วนใหญ่กว่านี้หรือใหญ่ประมาณนี้นะครับเนี่ยต้น ใหญ่มากนะครับ ไปปลูกกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับฝากกด ติดตามกด ไลค์ ให้กับช่อง Thummachat ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ